โอเคครับ
ค่ะรู้ไว้ด้วย
โอเค
ไอ้พวกโกงบ้านโกงเมืองนี่แหละไอ้ขี้ข้านี่แหละ
ถ้าเราไม่เอาป้าถือไปนี่เนาะ ป้าถือไปนี่เนาะ
พวกขี้ข้าเผด็จการนี่แหละ
เนี่ยถ้าเราไม่เอาก็เพราะอย่างเนี้ย
นี่เขาเรียกว่าไอ้นั่นนะเนี่ย
เนี่ย มันกินเสาลงพักหมดไปแล้วนะ
เอาฟ้องไปดิ เอาฟ้องไปดิ
นี่แหละนี่แหละ
ใครห้ามอ่ะ
ถ่ายรูปไว้หมด
นี่แหละ
ใครห้ามอ่ะ
มันกินโรงพักหมดไปแล้ว
ฟ้องไปดิ พวกขี้ข้าเผด็จการอ่ะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละดูไว้ดูไว้ดูไว้เนี่ย เนี่ย
ครับผม
ถ้าเราจะมาถามก็เพราะอย่างเนี้ย มันตอแหล
ปฏิรูปอ่ะ5 ปีนะปฏิรูปอะไรได้บ้าง
มันปิ้นป้อน มันตอแหลมันปิ้นป้อนก็เพราะอย่างเนี้ย
คนจนจะอดตายอยู่ละ พวกมึงยังตะเวนกันอยู่นี่
ลุงตู่นู่น
5 ปีมึงไม่ได้ทำงานอะไรมึงยังมีเงินตะเวนอยู่นี่
นี่แหละ
ไปทั่วประเทศ ไปสาระก็เชิญเข้าไป
ดู
ที่นี่ที่สาธารณะกูพูดได้
ดู ดู ดูอ่ะดูเห็นหรือยัง เห็นหรือยัง
ไปและ
เนี่ย มันปิ้นป้อน
ตอแหลก็มีที่มันนั่นแหละ ด้วยอยู่รูละ เห็นว่าจะอยู่รู
ไหนเมื่อกี้ใครว่าจะตกให้กลิ้งใครว่าเมื่อ
ไม่ใช่เหรอ
กี้ใครว่าจะตกให้กลิ้งเมื่อกี้ไอ้คนดำๆน่ะใครว่า บอกมาสิ
มาตบแม่งเด็กถิ่นกู
ไอ้คนดำๆนั่นน่ะ ไอ้เตี้ย โอ้โหพูด
เก่งกล้าสามารถขนาดนี้เลยเหรอ มากลางแถวนี้ไม่ได้ไม่ใช่ภาคใต้เว้ย
จะตกให้
กูกลัวนะไม่ออกจากบ้านมาหรอก กูมากูก็มาคนเดียวไม่ได้ชวนใครมา กูไม่พอใจพวกมึงไง ไอ้ขี้ข้าเผด็จการ ว่ากูหาเช้ากินค่ำน่ะ
ไอ้ป้า
ไม่มีจะกินอยู่ละ
พรุ่งนี้ที่ตลาด
ยังจะมาเชิดชูไอ้เผด็จการอยู่ต่ออีก
ไป พรุ่งนี้ที่ตลาดสดจะเอาป้ายให้มันดีกว่านี้อันนี้มันรี นี่แหละนี่
กูไม่สนหรอกว่าพวกมึงจะเป็นใครมาจากไหนน่ะ
ไป เอาไปเอาไปนี่เอาไป
ก็แค่คนเหมือนกัน
พรุ่งนี้จะมีกว่านี้
ไอ้หน้าเหี้ยมึงไม่ต้องมาทะเลนหรอก
ไหนเมื่อกี้ใครว่านะเธอจะตก
เห็นกูนะเนี่ยรู้ไหม
ใครว่า
อย่ามากลาง
ไอ้ถูกนั่น โอ้โหมาเมืองน่านบอกว่าชาวน่านนี่โอ้โหโง่ มึงพูดได้ยังไง ไอ้นายส้นตีน
ไอ้ควายไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้มาหาพ่อมึงทำไมวะ ไอ้นายส้นตีน
ควาย
เดี๋ยวมึงไปเวียงแก้วโดนแน่ ไอ้ที่ทองมึงไปเวียงแก้วมึงโดนแน่
โด แน่เดี๋ยว รวดเมือง